สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่รีวิวนะคะ จะมารีวิว สิ่งนี้เลย รางแดงนะคะ ยาแคปซูลสมุนไพรรางแดง ของ NPN นะคะ โอเค คือข้างกล่องเนี่ยเขาก็จะมี นะคะ วันที่ผลิตกับวันหมดอายุนะ แล้วก็ราคา 690 นะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมต่างๆนะ โอเค นะคะ ตรงนี้เลย ในภาษาไทยเนาะ ยาสมุนไพร รางแดงนะคะ ก็ เอกสารกำกับยา รางแดง 500 กรัม เถาวัลย์เปรียง 200 กรัม เถาเอ็นอ่อน 200 กรัม หัวแห้วหมู 80 กรัม แล้วก็ตัวยาอื่นๆ สรรพคุณก็คือเป็น แก้กระษัยเส้น บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ รับประทานครั้งละ 2-3 แคปซูลวันละ 2 ครั้งก่อนอาหารเช้าเย็น นะคะ ก็ให้เก็บรักษา ไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ ก็จะมี นะคะอยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวเราแกะไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ โอเค นะคะ พร้อมกันเลย เปิดออกมาปุ๊บชั้นแรกก็จะเจอ ใบ นะ ใบแนะนำปริมาณการรับประทานสมุนไพรแก้ปวดรางแดง นะคะ แบบนี้ นะ ก็เดี๋ยวเจนนี่อ่านให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้าง สมุนไพรแก้ปวดรางแดงนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เช่นหลังไหล่ข้อทุกส่วนของร่างกาย ปวดเกร็ง เส้นเอ็นพิการ เอ็นยึดตึง กล้ามเนื้ออ่อนแรง แก้กระษัยเส้น กรณีที่ 1 มีอาการปวดเมื่อยมากตามบริเวณต่างๆ แนะนำให้รับประทาน 3 เม็ดก่อนอาหารเช้าและเย็น ประมาณ 15-30 นาที กรณีที่ 2 มีอาการปวดเมื่อยปานกลาง แค่รู้สึกตึงๆ ตามบริเวณต่างๆ และรู้สึกว่าอาการปวดนั้นทุเลาลงแล้ว แนะนำให้รับประทาน 2 เม็ดก่อนอาหารเช้า และเย็นประมาณ 15-30 นาทีนะคะ กรณีที่ 3 ไม่มีอาการปวดเมื่อย แต่ จะทำให้รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเบานะคะ เบาตัวแล้วก็ผ่อนคลาย ทานเพื่อบำรุงกำลัง บำรุงธาตุ เพื่อให้มีสุขภาพสมบูรณ์ แนะนำ ให้รับประทาน 2 เม็ดก่อนอาหารเช้าหรือเย็นประมาณ 15-30 นาทีนะคะ มีข้อควรปฏิบัติด้วย การรับประทานสมุนไพรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอตรงเวลาทุกวันจะเป็นผลดีกับร่างกาย เพื่อจะได้หายจากอาการปวดต่างๆ และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีค่ะ การรับประทานสมุนไพรช่วงแรกบางรายอาจจะมีอาการคล้ายจะมีไข้นะคะ ปวดย้อนภายใน 2-3 วันแรกไม่ต้องเป็นกังวล เพราะเป็นการขับพิษของเสียที่ค้างออกจากร่างกายก่อน แล้วสมุนไพรจึงจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น แล้วก็เขาบอกว่าห้ามนำขวดยาไว้ในตู้เย็น ค่ะ โอเค นี่ก็คือ ฝอยแถวบ้านเขาเอิ้นฝอยนะคะอ่ะเปิดกล่องมาชั้นแรกเจอฝอยนะ เสร็จแล้วปุ๊บ มีชั้นต่อไปปั๊บ เจอกระปุกยา นะคะเป็นแบบนี้นะ รางแดง ยาแคปซูลสมุนไพรรางแดง นะคะ เป็น ยาสามัญประจำบ้านนะคะ ตัวนี้ เนาะ อย่างอันเนี้ย คือ ที่ขวดนี้คือจะมีเขียนเอาไว้หมดนะคะ เหมือนที่เจนนี่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่ว่ามีอะไรบ้างเนาะถึงบางทีทิ้งกล่องไปก็มีข้างขวดอยู่นั่นเองนะคะ ลองดูนะคะ สำหรับใครที่ปวดเมื่อยเนาะ1กระปุกเนี้ยนะคะมี60 แคปซูลค่ะ60 แคปซูล350 มิลลิกรัมนะ690 บาท แต่ถ้าใครสนใจสั่งซื้อตอนนี้นะคะ ก็ซื้อ 5 กระปุกแถม 1 กระปุกค่ะ ซื้อ 5 กระปุกแถม 1 กระปุกนะคะ สั่งซื้อมาได้ที่เจนนี่นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ Line ID หมายเลขเดียวกันนะคะ ที่ 0951649951 นะคะ 0951649951 นะคะ หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ Line ID อันเดียวกันเลยนั่นเองนะคะ ใครปวดเมื่อยนะคะ ก็คุณสมบัติตามที่เจนนี่อ่านให้ฟังเลย ยาแคปซูลสมุนไพรรางแดงนะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านนะจ๊ะ โอเคเนาะอันนี้ก็ปลอดภัยนะคะ มียาเป็นยาแผนโบราณทะเบียนยาเลขที่ G 208/49 นะคะ นะก็จะมีบอกให้หมดอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น มั่นใจได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ